อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
โกบอน
เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพ
อะไรนะคะ โรบินสันค่ะ
ของเล่นอยากให้อันนี้
ใช่ เฮ้ย ไม่ได้ อ่ะ
บัตรคืนตรงนี้ป่ะนะ
ตรงบัตรมันไม่มีเขียนเนาะพี่อิง
มันมันต้องคืนไม่ใช่เหรอปกติ
อุ้ย สวยไหมคะ
สวยมาก
ชอบไหมคะ สวยมากเลยเหรอ
สวยมากเหมือนคนนี้เนี่ยคนที่สวยอ่ะคนนี้สวย
อ๋อ คนนี้สวยไหมคะ อ๋อ สวยเหมือนกัน
อ่ะอันนั้นก็เป็น
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันตรัง
ลัง
ใช่ตรัง
ลัง
เป็นจังหวัด
พี่พิมพ์
อ๋อ ไหนพี่พิมพ์
ได้นะ
ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
โลกหน้า
โลก ไม่ได้คำตอบที่ดีเลยนะคะ
คงต้องเป็นตัวเนื้อเนียนเอาไงดีวะซื้อหรือไม่ซื้อดี
ตอนนี้เราอยู่เซเว่นตรังสำเพ็งขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่สปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ไม่ได้อะไรเลยนะคะ คำตอบก็ยังไม่ได้เลยค่ะ
มันโปรเหรอ
มึงหยิบเรื่อยเลยไปในขิม
<laughs> นี่เรากำลังเลือกอะไรคะเนี่ย
น่า
พี่ออมน่าจะไปทำบล็อก
อืมทำวอล์กไหม
ทำทำเนี่ย walk ที่แปลว่าเดิน
วอล์กไป
มีคนใส่น้ำ พอเหรอ
ไหนอะเสียนะ
มันเล็กไป
อันที่เรา
เออขี้เกียจเดินออกมาตอนเช้าอะ
เนี่ยเดี๋ยวเราแบ่งไว้ให้
เออ อันไหนมาดูสิคะ คุณผู้ชมดูพกยางมาจากบ้านด้วยนะคะอี
มีขี้ขยะด้วย
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
กลับโรงแรม
โรงแรมของเราคือโรงแรมอะไรคะ
บอกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมีคนตามมา
อ๋อ โอเค
หลานตาชูยังเปิดอยู่เลย
ไปไหม
เออแล้วมันเข้าได้ไหม
เหมือนเนอะเหมือนเขาได้เลย
อ๋อ
มีร้านไอติมด้วย
เออแต่ว่าเออเขาก็บอกว่ามันเป็นแฟรนไชส์ของพัทยา
จริงเหรอ
เออ
ถ้าแบบไม่ใช่ของพัทลุงเหรอพัทลุง
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเวลา
วันเราก็
เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ เราจะต้องไปกินติ่มซำกัน ตอนนี้เราอยู่ที่โฮปอินนะคะ
สายไหนวะ
ไปกัน อ๋อ นี่เขานั่งกันตรงนี้
เลือกมาแล้วค่ะ
อ๋อ คนละโต๊ะ
แดง
นี่ คนพื้นที่
หวานอยู่แล้วใช่ไหมใช่จ้ะหมูหมู
ตรัง
นี่ รถคันนี้ไม่ได้ใช้สีแดง
ย้อนแสง เป็นอียกอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
พี่มิกอะถ้าพี่มิกไปอยู่อยู่ในแก๊งหน้าได้เลยนะเนี่ย
ได้อยู่มิกอะ
ขิมอยู่กับมิก
อ๋อเขามีวิดีโอวิดีโอ
เราต้องมีช่างภาพมาถ่าย
ไหนล่ะขิมอยู่กับมิกที่ไหนล่ะนั่นนะ อืมเป็นเรื่อย ไหนอะนั่นน่ะมิกอยู่คนเดียวนั่นน่ะ น้องหายไปแล้ว อุ้ยมันเป็นแบบ ศูนย์จุดห้า แล้วนะ มันจะกว้างขึ้น หน้าจะเล็กลง ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสัน
ค่ะ
กำลัง ตอนเย็นรอระหว่างตอนเย็นไป เอ่องานแต่งก็เลยมาเดินเล่น
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ ยังอยากเล่นอยู่
หมดแล้ว
หมดเวลาแล้ว เท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่ห้าเท่ากันห้าเท่ากันไม่ห้ากับสอง
เออห้ากับสอง
ไปทางนู้น
ไม่เกิดถึงมา
อันเนี้ย แม่ดึงแม่
ได้เปล่า ที่ปัดน้ำฝนเข้ม เปิดไฟหน่อยเข้ม มืดแล้ว มืดแล้ว เฮ้ย ลบลบลบแกะ ลบแกะ
บางบางน้อย
จะเอามันเค็ม
เอาอะไรอะนู่นไปกินเค็ม
นี่ของใครเนี่ย
เป็นไง
ของกินอร่อยสุดเลย
อืม
อืมวันนี้ไปกินบนรถ
โอเค ถือดีๆนะ
ความคืออะไรเละเค้กเหมือนกันนะความคือคือ เออเขามองหนูไอ้นี่มากเลยแบบมองตรวจสอบอะเออก็บอกนะแบบว่า ทำทำทำไม่ได้
วันนี้เราจะพามาดูร้านเค้กรสเลิศกันนะคะ เงี้ยว
ขยะ
เออนั่นนะ
อันไหนคะอ๋อ อ๋อ ที่เราอยู่ใกล้สถานีรถไฟ
นี่ฮะนี่นี่ดูนะ เมืองตรังหมดที่โควิดนั่นอย่างเงี้ย
มีติดโควิดเยอะปะล่ะ
ฮะ
ไปถ่ายในซุ้มเขาสิ
ถ่ายดิพี่ออมนะเดี๋ยวถ่ายให้ อ้าวกูออกไปแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่านะครับอ่าร่วมสนุกได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สอง ก็คือคืนที่สองเหมือนกันค่ะ ของการอยู่ในโรงแรมโฮปอินนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลัง กินซูชิไหมค่ะ หน้าโฮปอินจะมีซูชิไหมกับ บัวลอยปริญญาค่ะ
แล้วเราก็กินเหมือนกัน
เหมือนเขาไม่ได้กินข้าวมานะคะ เดี๋ยวไปดู
มีทิชชู่ปะ
เขาน่าจะไม่ได้กินข้าวมานะคะ นี่ค่ะ ทิชชู่อยู่ในห้องน้ำนะคะ มีทิชชู่ค่ะ โฮปอินมีทิชชู่นะคะ มีซูชิไหมด้วยค่ะ เจริญอาหารมากเลยนะคะ ค่ะ